สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาพบกับป๊าป๊าเบียร์กับน้องวายุนะครับ วันนี้
วายุเริ่มสงสัยยิงเหนื่อยแล้ว
โอ้โหสงสัยจะเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราทำคลิปอันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะ จะได้ให้ความรู้เพื่อนๆด้วยนะครับเพราะอะไร
ป๊าป๊า
เพราะว่าการให้ให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ เป็นทานที่ดีนะครับอ่าวันนี้น้องวายุจะจะหัดพูดภาษาอีสานใช่ไหมวันแรกกันเลยนะครับ
ไปคำศัพท์
วันนี้เราจะมาในโหมดผลไม้
เอา แตงโม
โอลาบักแตง
Okay.
โม
วันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเราต้องกล่าวคำทักทายกันก่อนนะครับอ่ะพูดตามป๊าป๊าดิสวัสดีครับ สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
สำบายดีบ่ครับอ่าภาษาไทยก็จะเป็นการว่า สวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงอ่าแปลว่าสบายดีไหมครับ สบายดีไหมค่ะนะครับ แต่ถ้าสบายดีเราก็จะตอบว่าสำบาย
สบาย
ดีครับ
ดีครับ
โอเคเก่งมากเลย เดี๋ยวเราไปจะหาคำศัพท์วันนี้โหมดผลไม้กันดีกว่านะน้องวายุนะ
เฮ้ยเอาบังแตง
เอาเหรอบักแตงโมเหรออ่า
แตง โอ้
เอาอันแรกก่อน อันนี้รู้ไหมคืออะไร
คือ
บักเขียบ
เขียบป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าไม่ต้องพูดหรอกเราจะพูดเอง
บัก โอเคโอเคอ่าบักเขียบ
Okay.
เขียบ
แปลว่าน้อยนา
ไปว่าน้อยน่ะ
โอเค ลองพูดซิบักเขียบแปลว่าน้อยนา
มันคือเราไม่ว่าน้อยน่ะ
โอเคครับผม
โอ้แล้วว่าแต่งโอ
เพื่อนๆมาพูดตาม
โอแล้วว่าส่งโอโอแล้วเป็นบักพร้าวน้ำหอม
เออแล้วแล้วเป็นบักพร้าวน้ำหอม <laughs> โอเค
ป๊าป๊าเอาแตงโม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊าป๊าก่อนนะ
ครับผม
แตงโมมันอร่อย
อ่า พูดตามน้องวายุได้เลยนะครับเพื่อนๆ
ฮะ
บักเขียบ
มะเขียบ
แปลว่าน้อยนา
ไปว่าหน่อยนะ
โอเคคำต่อไป บักมี่
มี
แปลว่าขนุน
ขนุน
โอเค นี่ลูกใหญ่ๆโตๆนะครับ เปลือกสีเขียวๆนะ ข้างในจะมามีเม็ดสีเหลืองๆ มีเนื้อที่อร่อย
ต้องให้ผู้ปกครองแกะแมนออกก่อนถึงจะไปหั่นได้
เอาได้ครับผมอ่ะเพื่อนๆน้องๆพูดตามน้องวายุอีกครั้งหนึ่งนะครับบักมี่
ครับ บอกนี่
แปลว่า
ไม่ว่าน้อย
ขนุน
ขนุน
โอเคคำศัพท์คำต่อไปนะครับผม
ฮะ
อ่า จะเป็นอะไรไปดูซิลูกอะไรเอ่ย
ลูก
ว้ายบักท่าน
มักขั้น
แปลว่าพุทรา
ผู้ชา
อ่า เพื่อนๆพูดตามน้องวายุได้เลยนะ บักท่าน
ตักท่าน
แปลว่าพุทราเก่งจังเลย
สา ป๊าป๊าอันนี้เป็นว่าอะไร
โอ้ อันนั้นบักนัดครับ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแป๊บนึง อ่า บอกเพื่อนๆสิ บักทันแปลว่าพุทราหากินอยู่แถวนากะมี่นะครับ พี่น้องเอ้ย อ่าคำศัพท์ต่อไปเลยนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
โอเค นี่ไง
นี่ไง อันนี้เป็นว่าสับปะรด
ใช่ เรียกว่าบักนัด
บักนัด
ภาษาอีสานสีเอิญว่า บักนัด
บักนัด
เออ แปลว่า
แปลว่าสับปะรด
โอ้เก่งจังเลย นะครับผม เพื่อนๆลองพูดตามน้องวายุอีกครั้งหนึ่งสิ บักนัด
บักนัด
แปลว่า
แปลว่า ฮะ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า
บักนัดแปลว่าหยัง
แปลว่า
สับปะ
สับปะรด
เก่งจังเลย อ่า ตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปเพื่อนๆดูดีๆนะเพื่อนๆ
เก่งจัง เก่งจังเล
เพื่อนๆรู้ไหม
ย
อืม โอ้ บักม่วง
บักม่วง
แปลว่า
โอละบักสับโอ
<laughs>
โอละบักแตงโมบักพร้าว
โอเค ตอนนี้อยากร้องเพลงอย่างเดียวเลย บักม่วงแปลว่า
แปลว่า
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วงจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ น้องวายุ น้องๆนะครับ อ่า มีทั้งพันธุ์น้ำดอกไม้ที่เห็นในรูปนี้คือพันธุ์น้ำดอกไม้นะครับ
อันนี้อันนี้มันคือต้นไม้ขีนะ
เออ หน่อ
มันไม่ใช่ต้นไม้นี้นะ
นี่แหละครับ อ่า จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับผม น้ำดอกไม้เนี่ย ถ้าตอนดิบนะน้องวายุจะเปรี้ยวมากๆเลย พอตอนสุกจะหวานหอมนะครับ อ่า
เพราะว่าเราแกะตรงนี้ได้เพราะว่ามันมีน้ำหอน น้ำหาเนี่ย
อะล่ะโอเค
เพราะว่ามันจะมีเลือด
พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร คนอีสานชอบเอามาตำส้มตำ
มะม่วงมะม่วง
ไม่ใช่ครับ เมื่อกี้มะม่วงแล้ว อันนี้บักฮุง
บักฮุง
เพื่อนๆพูดตามน้องวายุได้เลยนะ บักฮุง
บักฮุง
แปลว่ามะละกอ
ลาก่อน
มะละกอกินได้ทั้งดิบและสุกนะครับ
บ๊าบ้า
พูดเพื่อนๆนะครับ
จุบจุบจุบ
พูดตามน้องวายุนะ
ตึงตึง
ไม่รู้ว่าน้องวายุเก่งหรือไม่อ่ะ จะพูดได้ไหมคำเนี้ย บักฮุง บักฮุง
บักฮุง
แปลว่า
แปลว่า
มะละกอ
มะละกอ
เย
กอ้กอกอกอ
โอเค เอามาตำส้มตำไงน้องวายุชอบไหม ตำปะปะยาป๊อกป๊อก
ปักตำปะบิยาปักปักตำปะบิยาปักปัก
ตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ ไทยชูรสตาส้มตำต้องตำให้ดี ดีไม่ดีจะถูกตำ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  คุณแม่ขาหมูน้อยหนีบมือ <laughs> นี่ครับหนีบมือน้องวายุเลย <laughs> นะครับอ่ะเพื่อนๆนะครับมาลง ตัวต่อไปเลยผลไม้ต่อไปคืออะไรเอ่ย
เดี๋ยวจะเอาให้ นี้
เหรอ อ่า
เดี๋ยวจะมี
อันนี้ครับ น้องวายุต้องรู้จักแน่นอน มะพร้าว
มะพร้าว
พูดตามน้องวายุเลยนะครับบักพร้าว
ครับ มะพร้าวป๊าป๊าร้อง
แปลว่ามะพร้าว
ป๊าป๊าร้องเพลง
โอโอละบัก
แตงโม
โอโอละบัก
ป๊าป๊าส้มโอป๊าป๊าร้อง
โอละละแมนบักพร้าวน้ำหอม
เอาน้ำหอม
โอละละบัก
โอละบัก
แตงโม
โม
โอละละบักสมโอ
โอละบักส้มโอ โอ
โอละละแมนบัก
ละมะพร้าวน้ำหอม
โอเคเก่งจังเลย เพื่อนๆพูดตามน้องวายุอีกรอบนึงนะ
ครับ
บักพร้าว
บักข้าว
แปลว่ามะพร้าว
ป๊าป๊าร้องเพลง
เอาร้องเพลงอีกแล้วเหรอ เอาโอละละบัก
แตงโม
โอละละบัก
โอละผสมโอ
โอละละแมนบักพร้าวน้ำหอม
เป็นมะพร้าวน้ำหอม <laughs>
โอเคตัวต่อไป
ตัวต่อไป
อ่าจบจากผลไม้แล้ว เนี่ยคำนี้นะครับ เป็นคำที่ยากนะน้องวายุนะ อ่าดวงอาทิตย์นะครับ
ดวงอาทิตย์ไปว่าดวงอาทิตย์
ไม่ใช่ ภาษาอีสานเรียกว่าตะเว้น
ตะเวน
ตะเว้น
ตะเวน
เพื่อนๆพูดตามน้องวายุนะ ดูปากน้องวายุด้วย ตะเว้น
ตะเวน
แปลว่าดวงอาทิตย์
ไปว่าดวงอาทิตย์
ครับผม ส่วนคำต่อไปนะครับ ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นะครับ จะเป็นดวงจันทร์ ภาษาอีสานเรียกว่า อีเกิง
อีเกิด
ดูปากน้องวายุดีๆนะ
ครับ
อีเกิง
อีเกิด
แปลว่าดวงจันทร์
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์จะอยู่ในตอนกลางคืนนะครับ เด็กๆน้องๆ ส่วนพระอาทิตย์จะขึ้นตอนกลางวันนะครับ หรือว่าตะเว้นนั่นเอง อ่า ภาษาอีสานวันนี้นะคะ
เพราะว่าหัวมันจะแหลมแหลมเพราะว่ามันจะทิ่มอย่างนี้
ใช่ไหมครับ อ๋อ
มันเพราะว่าอยู่รอบเป็นหนึ่งรอบแล้ว
ใช่ไหมครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้นะครับผม เราได้เรียนภาษาอีสานนะครับ ได้หลายคำเลยวันนี้ น้องวายุ พอพูดเป็นแล้วใช่ไหมครับ พอจะพูดเป็นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะเรื่องของเล่นเราเสร็จนะ
เก่งจังเลย เดี๋ยวน้องวายุจะไปเล่นของเล่นแล้วนะ วันนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์
ไป
กด
แม่ว่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะขอเรียกของเรื่องก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวจะขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
อ่า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องวายุด้วยนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย